น้ำมันเริ่มร้อนครับ ของกระทะลงไป มา คั่วมันหอมก่อน ตามน้ำซุป เห็นปะ คั่วแล้ว ไม่ต้องคั่วแล้ว กะเพราวัว กะเพราควายอยู่นี่หมดเลยนะเนี่ย ต้นหอมผักชีอยู่นี่หมดเลย จะลงหนูแล้ว อันดับแรก เอ้ย กระทะนั้นพอดี ตัวหนึ่ง คนข้างล่างจามแล้ว แซ่บหลาย นี่ครับทุกคน รสจัดๆ เด้อ ผัดหนูเนาะ กินสาดจะบ่เหม็นเลย เจอสีลงไป เดี๋ยวก็ตามน้ำมะเขือ ปรุงกันครับ ใส่ซอสอะไรเด้อ สิเข้ม ปรุงรสดีหน่อยนึง ใส่หลายมันสิเข้ม อันนี้ก็พอประมาณ แถมสักหน่อย เพื่อเผ็ด เดี๋ยวตำรวจทหารกินบ่ได้นำ อันนี้ก็พอประมาณ จะใส่หลายน้ำมันหอย เพราะมันเป็นน้ำมัน หนูก็มันแล้ว ส่ำนี้พอ อันนี้ไฟปานกลางนะครับทุกคน อย่าเปิดไฟแฮงเด้อ มันจะไหม้ มันจะไหม้ ใช้ไฟปานกลางนะ เตาแก๊สเนี่ย บ่คือเตาถ่านบ้านเฮาเด้ บ่ มันเริ่มแห้งแล้ว เดี๋ยวใส่หนูลง เอ้ย ใส่ผักกับมะเขือก่อน มันจะพอดีเป๊ะ แห้งๆ จังแซ่บผัดหนูนะ ใส่มะเขือลงไปสิครับ รออะไรล่ะ นี่ เพิ่มปริมาณมาอีกหน่อยนึง เดี๋ยวมันสิแห้งไงมันจะเนี่ย อย่าลืมฝากกดหน่อยเด้อ ถืกใจกดมา ตอนใส่กะเพราใส่ผักลงไป คุณ เบิ่งเอา นี่ ชู่ เหงื่อแตกแล้ว เหงื่อแตกแล้ว บ่คาวครับ หนูบ่คาวซ้ำ เจอสีลงไปบ่คาวเลยหนูอะ เฮ็ดเด้อวัยรุ่นเด้อ หนูหลายช่วงนี้ เฮ็ดสูตรนี้เบิ่ง เนี่ย เห็นปะ อ่ะ รู้เรื่อง สุกแล้ว จะได้ราดข้าวเจ้าฮ้อนๆ กินอีก สุดยอด แซ่บ โอ้ แซ่บ แซ่บ